สบายเลยวะ
ก็ดีเปลี่ยนส่ง
หน้าคนยาง
ถ้ามึงว่ากู
อุ้ย ฮะแม่นบอกพี่ ตามหน้าคนยาง ปังโอ้โห
0-2
แต้ม
2-0 ได้แต้ม 3-0
เกือบ
0-3
ดีเดียว
3-0 เคลียร์ดี 0-3 ได้แต้ม
เอออะไรแม่ง
1-3
แตกแล้ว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 
3-1 1-3 3-1
ออก
1-3
สวดแล้ว
แบบนี้
3-1
กดวางการพนันเถอะ